สวัสดีค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่นะคะ <coughs> เป็นพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะสุพรรณบุรีห้าสิบค่ะพี่น้องเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะที่มีมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะพี่น้องเมื่อนี้กะเตรียมแพ็คนะคะเนี่ยเตรียมแพ็คค่ะ แพ็คส่งพันธุ์อ้อยให้พี่น้องนะคะสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะพื้นที่ห่างไกลก็สามารถจัดส่งได้นะคะ อ่าจัดส่งที่ อ่าห้าสิบท่อนนะคะห้าสิบท่อนก็เนี่ยค่ะพี่น้องลักษณะท่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลักษณะท่อนก็จะประมาณนี้ อันนี้คือตัดมา อ่าตอนแลงเมื่อวานนี้นะคะเมื่อเช้าก็เลยมาแพ็คนะคะส่งเมื่อนี้ค่ะพี่น้อง ท่อนนี่ประมาณนี้ค่ะท่อนท่อนละสี่บาทนะคะ หลักๆจะตัดเป็นท่อนแบบนี้นะคะสองข้อตานะคะท่อนละสี่บาทราคานี้ตั้งแต่เริ่มเปิดไร่เลยนะคะพี่น้องราคานี้ตั้งแต่เริ่มเปิดไร่ค่ะนี่ที่พี่น้องเห็นอ่า หลายๆข้อตานี่ก็คือสี่บาทคือกันนะคะส่วนยอดนะคะนี่เป็นส่วนยอดเนี่ยค่ะอันนี้สี่ข้อตาป่ะพี่น้อง เกิดดีค่ะพี่น้องเกิดดีนะคะเพราะว่าลักษณะอ้อยเฮาจะเป็นประมาณนี้นะคะจะประมาณนี้ค่ะ เป็นอ้อยที่ยังอายุบ่หลายนะคะนี่คือพันธุ์อ้อยที่เฮาใส่ปลูกนะคะเฮาก็ปลูกอันนี้ละค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่อ่าข้างล่างนะคะที่เฮาปลูกได้ประมาณเดือนนึงเฮาก็ใส่อันนี้ละแปลงนี่ละค่ะปลูกค่ะใส่แบบเดียวกันลักษณะการตัดเหมือนกันนะคะปลูกกับปลูกคือจังแนะนำพี่น้องไปนะคะ นี่คนปลูกนะคะคนปลูกและคนตัดคนเดียวกันนะคะมาตรฐานเดียวกัน บ่ว่าสิเป็นของเจ้าของหรือว่าสิเป็นของอ่าพี่น้องเองนะคะตัดให้คือกันปลูกคือกันค่ะพี่น้อง เฮาปลูกแปลงใดเฮาก็เอาแปลงนั่นแหละค่ะส่งให้พี่น้องนะคะเอาได้เลยนะคะพ่อ มากวนเพิ่นนะคะตอนที่เพิ่นกำลังอ่าแพ็คนะคะ เฮาแพ็คแพ็คใส่กล่องแบบนี้กล่องแบบนี้คือกล่องหนึ่งร้อยท่อนค่ะกล่องหนึ่งร้อยท่อนนะคะ แถมไหมคะพ่อมีแถมเพิ่มไหม
แถมไปครับกล่องละเป็นสิบกว่านั่นแหละครับ
มีแถมเพิ่มนะคะพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั่นการแถมนะคะจะอยู่ที่น้ำหนักด้วยนะคะแถมแถมแถมจนว่าอ่าน้ำหนักบ่เกินนะคะถ้าน้ำหนักเกินก็แถมบ่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าขนส่งเขาจำกัดน้ำหนักโอ้ยลืมเก็บศาสตร์แหม่เมื่อคืนนี่แหม่พี่น้อง
ครับ
<laughs> เหลียวเบนศาสตร์พอดี
ตากทั้งแดดทั้งฝน
ตากแดดอีกก่อน นะคะเพราะว่าขนส่งเขาจำกัดน้ำหนักแค่ยี่สิบกิโลนะคะยี่สิบกิโลกล่องนี่กล่องร้อยท่อนนะคะกล่องร้อยท่อนนะคะ ร้อยท่อน ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะกล่องร้อยท่อนค่ะ กล่องห้าสิบท่อนสามร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องเก็บปลายทางนะคะนี่คือราคาเก็บปลายทางค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะท่อนจะเป็นแบบนี้ นี่คือกองที่ใส่ไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ อ่า คือตัดสดส่งสดนะคะ ตัดสดส่งสดเอาไปปลูกได้เลย พี่น้องเอาไปปลูกได้เลย เอาไปช้ำได้เลยนะคะบ่มีปัญหานะคะ อันนี้เราส่งมาอยู่นี่ อ่า หลายปีแล้วนะคะ พี่น้องหลายปีแล้วค่ะบ่แม่นเพิ่งเฮ็ดนะคะ เราส่งของให้พี่น้องทั่วประเทศอยู่นี่ โอ้ยบ่แม่นสี่ห้าปีแล้วบ่พี่น้องคะ นะคะ เออ แล้วก็ที่นี่พี่น้องก็สิถามเราว่าเราปลูกหลายบ่บ่ค่ะพี่น้องเราปลูกไปนี่แหละ คือคล้ายๆกับที่ส่งไปกับพี่น้องอ่า เขาเอิ้นว่าหยังรุ่นละ รุ่นละสองงานโดยประมาณค่ะ รุ่นละงานสองงานโดยประมาณ ประมาณเอ่อหลายสุดของเขาก็จะประมาณ สองไร่ พี่น้องจะปลูกประมาณสองไร่คือเป็นรุ่นนะคะ ปลูกเป็นรุ่นเขาปลูกเป็นรุ่นค่ะ ปลูกเท่าที่ตัวเองทำไหวค่ะ พี่น้องคือเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดหลายเขาก็เฮ็ดบ่ไหวเนาะเขาก็ปลูกเท่าที่ตัวเองเฮ็ดไหวค่ะ พี่น้องค่ะ รอส่งของนะคะ รอแพ็คค่ะ สุพรรณบุรีห้าสิบค่ะ มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ พี่น้อง คือชุดห้าสิบท่อนนะคะ ชุดห้าสิบท่อนสามร้อยห้าสิบ ชุดร้อยท่อนห้าร้อยห้าสิบ ชุดสองร้อยท่อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้คือราคาที่อ่า เก็บเงินปลายทางนะคะ ราคาที่เก็บเงินปลายทางค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ มีเก็บปลายทาง แต่ว่าก็ต้องยืนยันทั้งสองฝ่ายนะคะ การเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าก็ต้องไม่ทำให้เราเสียหาย เราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าเสียหายเหมือนกันนะคะ หรือถ้าสะดวกก็แจ้งโอนได้นะคะ เราจะแจ้งตลอดนะคะ ว่าเราจะส่งของให้ลูกค้าวันไหนนะคะ มีหยังกะเว้ากันค่ะ พี่น้องมีหยังกะเว้ากันนะคะ เราต้องเห็นอกเห็นใจกันค่ะ ในยุคนี้นะคะ เอ่อในยุคที่แบบว่า ยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะโควิดมาตั้งแต่ปีสี่สามไอ้บ่แม่น <coughs> ปีหกสาม <coughs> กะดูแลกันไปค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์เก้าหนึ่งสามสามแปดศูนย์สองแปดแปดนะคะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สำนีค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ